สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจาน่าก็จะมาสอนวิธีการฝึกให้แฮมสเตอร์เชื่องตอนที่สองนะคะ ขั้นแรกนะคะเราก็คือต้องหากะละมังใหญ่ๆมาหนึ่งใบนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นกะละมังประมาณนี้นะคะ อันนี้จาน่าก็ใช้กะละมังซักผ้านะคะ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยมีกะละมังใบเล็กๆกว่านี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เอาให้แฮมสเตอร์ของเราเนี่ยยังออกมาไม่ได้ค่ะ ค่ะขั้นที่สองนะคะก็คือเราก็ต้องเอาบ้านของมันเนี่ยเข้ามาวางด้วยนะคะ เพื่อให้ในกะละมังเนี้ยมันมีกลิ่นของมันมันจะไม่ได้ไม่ตื่นเต้นนะคะ หรือว่าแฮมสเตอร์ของเพื่อนๆเนี่ยไม่มีบ้านนะก็ใช้เป็นทรายทำความสะอาดแทนก็ได้ค่ะ ค่ะขั้นต่อมานะคะขั้นที่สามก็คือเราก็ต้องหากระป๋องเนี่ยนะคะ พาแฮมสเตอร์ของเราเข้ามาในกะละมังค่ะ ค่ะแล้วก็พามอคค่ามานะคะ อันนี้อีจะน่าใช้มอคค่านะคะ มอคค่ามานี่เร็วอ่าเอามอคค่าขึ้นมาเลยเออ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็ปล่อยแฮมสเตอร์ของเราเนี่ยมาในกะละมังนะคะ แล้วก็ดูปฏิกิริยาของเขานะคะ เนี่ยเอามาแล้ว เห็นไหมเขายังไม่ตกใจเพราะว่าแบบมีกลิ่นของบ้านเขาไง เนี่ยเขาไปอยู่ แปลว ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะขั้นตอนที่สี่เราก็ใช้มือเล่นกับเขานะคะ และสาเหตุที่เราต้องพาเขาเนี่ยมาอยู่ในกะละมังนะคะ ก็เพราะว่าเราจะได้เล่นกับเขาสะดวกกว่าตอนที่เขาอยู่ในกรงนะคะ เนี่ยมอค่าเริ่มสำรวจแล้วนะคะ เอามอค่า นี่ ดมดมดม ค่ะแล้วก็เอามือไปให้เขาดมนะคะ ถ้าเกิดว่าเขากัดเนี่ยเราก็ต้องเอามือหลบมานะคะมอค่ามอค่า จริงๆอันนี้มอค่าเขาเชื่องแล้วนะคะ แต่จะน่าแสดงให้ดูนะคะ มอค่า มอค่าอย่าเขี่ยการปอกมาสิอ่ะดมดมดม นี่เห็นไหมดมแล้วก็ไปเลยอืมมอค่า เพื่อนๆเห็นไหมคะว่ามอค่าเนี่ยเขาจะไม่ตื่นเต้นเลยนะคะทั้งทั้งที่เราย้ายสถานที่เขามานะคะ เขาเชื่องแล้วพอพอเขาเชื่องแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วนะคะ มอค่า นี่ อ้าว มอค่า อู้ ขึ้นมาขึ้นมามามาขึ้นมาเดินขึ้นมา นี่เห็นไหมเชื่องมากเลย <laughs> ดมใหญ่ดมใหญ่อุ้ยระวังตกระวังตก เฮียน่ารักเนาะ ว้าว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  <laughs> ลงไหมอืมลง <laughs> มาค่ะ <laughs> ทำความสะอาดเสริมใส่เสริมหล่อ อืม เพราะข้าเหมือนจะเดินวนไปเรื่อยๆเนาะค่ะเราก็ทำอย่างเงี้ยกับเขาไปทุกๆวันนะคะฝึกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะเชื่องเองนะคะ นี่เห็นไหมขึ้นมา ขึ้นขึ้นขึ้นเอาเอาเอา อ่า <laughs> ขึ้นไหมไม่ขึ้นแงะ ระวังตก ค่ะหลังจากที่เราฝึกเขาเสร็จแล้วนะคะเราก็เราก็เอาเขาเก็บเข้าไปนะคะค่ะแล้วเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเราเนี่ยก็ใช้ทิชชู่เนี่ยนะคะเช็ดเช็ดมือเรานะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอา ทิชชู่เนี่ยไปใส่ไว้ในกรงนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยพอเราให้ทิชชู่แฮมสเตอร์เข้าไปนะคะเขาก็จะเอาไปทำเป็นที่นอนนะคะแล้วก็เราจะได้ให้เขาแบบชินกับกลิ่นเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะอันนี้มาค่ามาอยู่ชั้นบนสุดนะคะ เนี่ยดมแล้ว เนี่ยเอาไปทำที่นอนเลยนะคะ ยุบเอาไปเลย <laughs> เอาไปแล้วอ่ะ มันคงกำลังจัดทิชชู่ใช่ไหมให้เข้ากับที่นอน ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าการฝึกแฮมสเตอร์ของเราให้เชื่องเนี่ยง่ายง่ายง่ายมากเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำได้ด้วยนะคะ ต่อไปก็เป็นช่วง My Pet นะคะ ช่วงนี้ก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถส่งคลิปสัตว์เลี้ยงของเพื่อนๆมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นหมาเป็นแมวเป็นหนูแฮมสเตอร์ หรือว่าเป็นนกก็ได้นะคะ เข้ามาร่วมกิจกรรมของเราค่ะคลิปถ้าคลิปของเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่จะจาน่าถูกใจนะคะจาน่าก็จะเอามาใส่ไว้ในท้ายคลิปนี้ค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปของวันนี้นะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะพี่จาน่าหนูนัทนะคะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาเอ่อเล่นหนูแฮมสเตอร์ที่พี่จาน่าบอกให้ดูนะคะ มาหน่อยมาเร็วๆ ของหนูมีสองตัวนะคะ ตัวหนูชื่อตัวน้อยตัวหนูชื่อตัวเล็ก แต่ว่าวันนี้หนูจะเล่นตัวน้อยให้พี่ดูแค่ตัวแค่ตัวเดียวนะคะ นี่ค่ะ ก็หนูชอบให้มันมาอยู่ที่แก้มหนูนะ เพราะว่า มันจั๊กจี้ดีหนูชอบตัวน้อย นี่ค่ะ นี่ หนูก็ชอบมันมากเลยนะคะพอเลี้ยงมา ก็สำหรับวันนี้หนูขอไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย